เอาแล้วก็สู่ชาวหัวโล้นเช่นเคยอยู่ในเกม ROV เช่นเคยนะผู้ชมนะซึ่งวันนี้เราจะมาทำอะไรวันนี้เราจะมาดันเล็กกันนะผู้ชมนะซึ่ง
Okay.
รอดูกูแพ้ได้เลยใช่ไหมเอ้ยอย่าดูถูกตัวเองสิครับอย่าดูถูกตัวเองอย่าดูถูกตัวเองถ้าเราดูถูกตัวเองเราจะกากนะผู้ชมนะแต่ถ้าเราอู้อวดตัวเองเราก็จะเก่งใช่กูเก่งกูไม่โคตรจะเก่งก็ตบกายหงิดกิดงายมาแล้วด้วยหายฮะก็หยิดกิดกายมันใต้ หัวผมครับใต้หัวผมขอโทษครับพี่ขอโทษครับพี่ <laughs> โอเคช่างมันเถอะนะผู้ชมนะซึ่ง rank ของผมในตอนนี้ก็ประมาณ Diamond 3ผู้ชมนะซึ่งมัน re-rank นะผู้ชมนะก็จะอธิบายที่เชื่อเลยครั้งก็รู้อยู่แล้วผู้ชมนะ ซึ่งวันนี้ผมจะดัน rank ตั้งแต่ Diamond 3ไปจนไปถึง เท่าไหร่ก็ได้ที่กูทำได้ผู้ชมนะแค่นั้นแหละกูไม่อยากตั้งความหวังเชื่อเลยหรอกผู้ชมนะเดี๋ยวตั้งไปก็ ทำไม่ได้ <laughs> โอเคถ้าไม่พูดอะไรไปเริ่มกันเลย ซึ่งผมขอปิดกล้องนะผู้ชมนะเพื่อความสะดวกในการเล่นนะผู้ชมนะโอเคนะผู้ชมก็น่าจะเข้าใจกันดีนะผู้ชมนะเพื่อความสะดวกในการเล่นนะผู้ชมนะ เพราะมันพอกล้องที่พวกคนเห็นผมก็เห็นด้วยนะผู้ชมนะไม่ใช่ผมไม่เห็นนะผู้ชมนะมันก็เห็นมันขวางจอกูไอ้ยิบหาย เดี๋ยวก็ช่างมันเดี๋ยวนะป้า ทำไมไม่หาห้องเร็วกันจังวะยิบหาย โอเคในตำแหน่งที่ผมจะเล่นก็ซ้ำเหมือนเดิมผู้ชม ชิบหายอย่างเดียวยิบหาย กูต้องเล่น offlane ใช่ไหมใช่กูต้องเล่น offlane ไอ้แต่กูเป็นคนเลือกคนแรกกูขอ แบทแมนเป็นคนแรกเหรอเฮ้ยมึงอยากเล่นแบทแมนขนาดนั้นเลยเหรอก็มาดิครับฮะเร็วขอมาเลยขอมาเลยขอมาเลย ขอมาเลยขอมาเลยขอมาเลย ขอมาเลย กูเลือกไปอะไรดีว่าเลือกไปอะไรที่กูบี กูบีเชียอะไรบ้าวะกูบีเชียอะไรบ้าวะ กูบีเชียอะไรบ้าวะ กูบีเชียอะไรบ้าวะ mage carry ฉันจะเล่นวีโร่ชิบหายเกี่ยววีโร่ เล่น เนี่ยเล่นสายนี้แล้วกันผู้ชมนะเล่นสายนี้ไม่มีตัวจะเล่นนะผู้ชมนะไม่มีตัวจะเล่น ไม่มีตัวจะเล่นผู้ชมนะ ผมเป็น main sup ไงผู้ชมนะไม่มีตัวอื่นที่จะเล่นนะผู้ชมนะมีแต่ตัว sup ทั้งนั้นที่จะเล่นและตอนนี้ผมก็โดนแย่ง sup ไปที่เรียบร้อย ดูฝั่งดูคาบเดี๋ยวผู้ชมนะ ไม่แต่ตัวตึงๆนั่นๆกูจะชนะไว้เนี่ยยี่หมายกูเล่น assassin ไม่เป็นด้วยกูเล่น offlane ไม่เป็นด้วยยี่หมายกูเล่นชาตินี้กูเล่นเป็นแต่อะไรรู้ไหม sup อย่างเดียวกูเป็นคนชอบ support คนไงผู้ชมนะผมเก่งอยู่แล้วผู้ชมนะผมเก่งอยู่แล้วเฮ้ยผมอดีตคนนึงให้เล่น offlane แค่นี้มันไม่ยากหรอกผู้ชมนะแค่ไม่ต้องเป็นตัวถ่วงทีมแค่นั้นแหละยากตรงไหน ไม่ต้องเป็นตัวถ่วงทีมนั่นแหละยากตรงไหน ชิบหายอย่างเดียวแล้วผู้ชมนะกูแพ้แน่นอนกูแพ้เลนแน่นอนกูแพ้เลนแล้วหนึ่งไอ้เราอย่าดูถูกตัวเองกูชนะแน่นอนกูชนะแน่นอนไอ้เชี่ยแน่เลยนะ เย็บ กูจะชนะไหมเนี่ย <laughs> กูจะชนะไหมเนี่ย เฮ้ยยังไงกูต้องชนะอยู่แล้วใช่ไหมกูต้องชนะได้เพื่อทีมไม่ชนะเพื่อทีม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 กูทำเพื่อทีมอีเด็ดทีม ทีมทีมคือขวา ชิบหายแล้วชิบหายกูไปยืนอยู่กับ carry มึงบ้าเปล่ายายฮะมึงบ้าเปล่า มึงบ้าเปล่ากูไปยืนอยู่กับ carry เอ้าเมย์กูแตก What is that ชิบหายแล้วกูรู้สึกถึงลางที่จะแพ้เฮ้ยไม่แพ้หรอกผู้ชมนะไม่แพ้หรอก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  ไม่แพ้ไม่แพ้แน่นอนผู้ชมนะไม่แพ้ไม่แพ้แน่นอนไม่แพ้แน่นอนกูดูก่อนกูเช็คป่าอะไรกันกูเช็คป่าอะไรกันเอ้ยกูรอบสังหารรอบสังหารเบ็ดรอบสังหารเบ็ด คิดว่าเก่งเหรอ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 ไม่ไงเกือบตาย กูตายแทนนี่ไหมโอ้ยกูดูจะคอได้หมดยุดไหมเอ้ย อ้าวบอกแล้วผู้ชมนะผมเล่น SC ไม่เป็นนะผู้ชมนะก็จะเล่นเออหน่อยผู้ชมนะตายไปแล้วหนึ่งผู้ชมนะเออไม่ได้ผู้ชมนะ เอ้ย กูเห็น ยิงไม่โดนดิชื่อโง่ฮะจรวดมึงคิดว่าเก่งแค่ไหนเชียววะฮะ ออกนอกป้อมไม่ได้ผู้ชมนะออกนอกป้อมไม่ได้เลยต้องเป็นเด็กติดป้อม <laughs> ต้องเป็นเด็กติดป้อมแล้วป่ามันก็จะมาอ้าวป่าจะเอาโจ๊กเกอร์บอกโอเคโอเคเห็นตรงกันนะ คิดว่าเก่งแค่ไหนเชียววะฮะขอแท็กกลางหน่อยขอแท็กกลางหน่อยขอแท็กกลางหน่อย ขอแท็กกลางหน่อยบ๊ายบายเพื่อนบ๊ายบายบ๊ายบายเราไปแล้วเพื่อนเรามาแค่นี้แหละมาแท็กกลางเฉย มันมาคลองเพื่อน นาคอเอาของไอ้ชิบหายแล้วแม่ง ชิบหายแล้วแม่งด้านบนสามตัวชิบหายด้านบนสามตัวมึงบ้าเปล่าชายฮะกูจะตีมันยังไงวะด้านบนสามตัว กูนึกว่ากูจะตาย <laughs> ชิบหาย กูตื่นเต้นไปชิบหายกูต้อง โอเคโอเคโอเคล่างสามโอเคล่างโอเคกลางสามโอเคกลางสามกูเคลียร์ creep ได้อยู่เคลียร์ creep ได้อยู่โอเคเคลียร์ creep ได้อยู่เคลียร์ creep ได้อยู่เคลียร์ creep ได้อยู่โอเคกัดป้อมเลยมันน่าจะมาแล้ว บอกเลยวิธีการอ่านเกมผมเนี่ยมันมาแล้วเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมคอนเก่ากูไปตายง่ายๆเลยยี่หมากูอดีตคอนเก่าเลยเฮ้ยแล้วกูจะ เอา แรงในอดีตมาอ้างทำไมวะใช่ไหม เดี๋ยวไปช่วยเลนล่างก่อนเดี๋ยวช่วงนะเดี๋ยวไปช่วยเลนล่างก่อน เดี๋ยวไปช่วยเลนล่างก่อนรู้สึกไม่เป็นประโยชน์ของทีมเลยช่วงนะ คิดว่าเก่งแค่ไหนเชียววะคิดว่าเก่งแค่ไหนเชียววะจ็อกเกอร์คิดว่าเก่ง จ็อกเกอร์ที่ว่าเก่งจ็อกเกอร์ที่ว่าเก่ง ทำ damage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  ทำอะไรทำไม่ไงทำอะไรไม่ได้เลยมายึดแม่จอชิบหาย มันจะตายกันหมดแล้ว มันจะตายกันหมดแล้ว แล้วเมาแล้วเห่าแล้วหมาเห่าเชี่ยอะไรหมามันจะเห่าหาโคตรพ่อโคตรแม่งว่ะ แม่กูเหมือนเมื่อกี้กูจะแย่งชิปป่าเฉยเลยใช่ไหม แต่กูเห็นนาคอสก่อนกูแย่งไม่ทันแน่นอนใช่ไหม ที่ผมไม่บวกเพราะอะไรวะเลเวลผมไม่พอผู้ชมนะเลเวลผมไม่พอและนาคอสมันก็อยู่ด้วยผู้ชมนะเข้า fight ตอนนี้ไม่ได้ผู้ชมนะ ทำอะไรทำอะไรทำอะไรเห็นกูจะลอยไปแล้วเลยใช่ไหม ทำอะไรฮะควงดาบโชว์ควงดาบโชว์เหรอ นอคอสอยู่ เอาไว้ละเอาไว้ละ จัดไอ้หมายึดไม่ ถอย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 แม่งแม่ตีโอเคโอเคซิลซิลจริงเกมงานหน่อยซิล โอเคนี่หมายึดแม่โอ้ยโอเคเอ้ยเอาแต่ป้อมกูจะแตก แต่ป้อมกูจะแตก ป้อมแตกไม่เป็นไรขอช่วยเพื่อนไว้ก่อน ขอเป็นประโยชน์ต่อทีมก่อนขอเป็นประโยชน์ต่อทีมก่อนเก่งเหรอเก่งเหรอฮะเก่งเหรอ ถอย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 เฮ้ยไอ้นั่นมันไอ้อยู่นี่มันเก่งอันนั้นมันอยู่นี่มันเก่งกล้าหรือกล้าเก่งเกินไปแล้วใช่ไหม เอาซิลกูโดนนาคอสซิลกูโดนนาคอสต้องช่วยเอาไม่ได้ผู้ชมนะเคลียร์คีย์อย่างเดียวก็พอ โอเค เพื่อนเหมือนจะไปแก๊งเลนกลางผู้ชมนะผมว่าผมเคลียร์ creep รอเพื่อนดีกว่าเคลียร์ creep รอเพื่อนดีกว่าไปก็น่าจะไม่ค่อย ไปไปไปดูกูช่วยทำเป็นประโยชน์แล้วกันพี่ไหนกูช่วยทำเป็นประโยชน์แล้วกัน เอ้ยกูได้ของชิ้นแรกแล้ว แย่งไม่ทันเลยใช่ไหม แย่งไม่ทันหรอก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 ชิงโง่ไอ้ฮะคิดว่าเร็วแค่ไหนเชียวอะฮะเยอะฮะทำไมมึงลานกูไม่ได้วะจอกว่ะฮักจอกว่ะ อ้าว เอาแต่เพื่อนกูแตกไปที่เรียบร้อย ไอ้โจ๊กเกอร์ทำไมมันห้าวจังวะยี่ผายโจ๊กเกอร์ทำไมมันห้าวจังวะ เฮ้ยเหมือนตังเรานำนะโอเคเราได้เปรียบอยู่เราได้เปรียบอยู่ไม่ต้องกังวลในช่วงนั้นตังเรานำ ลวง carry ลวง carry ลวง carry เอ้ย มึงจะไปไหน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 กระจอกชิงโง่ของกูเริ่มมาแล้วหมายึดแม่กูจาก ใจขี้ขายกูจะกลายเป็นตำนานแล้วไหนหมายึดแม่เก่งแค่ไหนเชียววะฮะเก่งแค่ไหนเชียววะตีป้อมโชว์เลยตีป้อมโชว์เลยตีป้อมโชว์เลยกระจอกใช่ไหม เกือบแตกใช่ไหม ทำไมนายตาย่ามึงเดินนำแทงไว้ใช่ไหม เอ้ยทำ damage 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 ว้าวว้าวว้าวไปแล้วจ้าเลยจะปูปู ปู ปู กูไปโป้แล้วจ้ะไปแล้วไปแล้ว ถอยเพื่อนถอยเทลถอยมึงอย่าซ่ามึงอย่าซ่ามึงอย่าซ่า มึงอย่าซ่าดูเลือดก่อนใช่ไหมดูเลือดก่อนพร้อมแทงมากใช่ไหม เฮ้ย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 ทำดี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 สวยสวยกิลเดอร์กิลเดอร์ไม่แม่แตก เออสวยกิลเดอร์ โอเค โอเคเกมเรากลับมาได้เปรียบแล้วช่วงนะเกมเรากลับมาได้เปรียบแล้วยู ผมแบกผมชมนะผมแบกอะผมเป็นคนทำให้เกมพลิกอะผู้ชมนะผมแบกอะโอ้ ต่อไปคนที่จะแบกคนต่อไปก็คือเทลแน่นอนผู้ชมนะเจ้าเนี่ยก็เป็นผู้แบกเนี่ยนะเทลวิบาย และอยู่ทำไมกูตังน้อยขนาดนั้นวะ ตังน้อยกว่าสาม มึงจำเชื่อปะ เอาบ๊อบบี้ลัตตี้ บ๊อบบี้ลัตตี้เอาบ่าป่ากูไปแล้วผู้ชมนะป่ากูไปแล้วป่ากูไปแล้ว ป่ากูไปแล้วป่ากูไปแล้วหนึ่งโอ้ยแล้วจริงๆนะคลิปก่อนกูเจอคน AFK แล้วคลิปนี้กูเจอคน AFK อีกรอบพี่หมาย ทำไมโชคชะตาพายเราจะเจอคน AFK เยอะจังเลยหิวเงิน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  หิวเงินเฮ้ยเฮ้ยด้านล่าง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 อ๋อด้านล่างก็ไหวนี่หว่าโอเคเอาไม่ต้องมึงจะเอาไหมล่ะมึงจะเอาไหมล่ะเอาได้นะเอาได้เอาได้นะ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  เอาได้นะ อะไร ยี่หมายไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวต้องตีดาก่อนต้องตีดาก่อน ระหว่างนี้ก็ตีชีพไปหน่อยแล้วกันตีชีพหิวเงิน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  เอ้ยมานี่สิมีอะไรให้ดู มานี่สิมานี่สิมานี่สิมานี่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 เก่งแค่ไหนชีวะกูจะแตกกูจะแตกกูจะแตกกูจะตายแล้วมึงมานี่มึงมานี่จออีหมาย โคตรเก่งถ้าเห็นหน้าผมตอนนี้ผมโคตรแอคเลยผู้ชมนะ เลยบ้าน นายปกป้องนายปกป้องป้อมนี้ไม่ได้หรอดูป้อมแตกต่อหน้าดูป้อมแตกต่อหน้าดูป้อมแตกต่อหน้าใช่ไหม เอ้ยกูจะตีป้อมใช่ไหมกูจะตีป้อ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 มป้อมจะแตกแล้วมึงไม่เอ้ย เทล เทลเอาเทลเทลกูฆ่าปลาอยู่เทลกูฆ่าปลาเทลกำลังทำประโยชน์ต่อสังคมอยู่ใช่ไหม มึงเกิดมาจากกอไผ่กอหญ้านี่ไงมึงบ้าเปล่ามึงบ้าเปล่า เอ้ยอันนี้กูไม่ล้วงล้วงตัวนี้ดีกว่าล้วงตัวนี้ดีกว่าล้วงตัวนี้ดีกว่า จะไปไหนไปจะไปไหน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 ไปจะไปไหน จะไปไหนเออสวยนาคอนมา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  จบแล้วผู้ชมนะจบแล้วโจ๊กเกอร์ตีป้อมตีป้อมไม่ทันหรอก ตีป้อมไม่ทันหรอกโจ๊กเกอร์ตีป้อมไม่ทันหรอก อีฟคีไปสองตัว ไอ้ไม่ใช่ดิเมื่อกี้แค่นี้เฉยเก่งว่ะกูเก่งเกินไปไอ้นั่นทางออกมึงเดินไป ทำไมกูเก่งขนาดนี้วะขนาดกูเล่นในสายที่กูไม่ถนัดทำไมกูเก่งขนาดนี้วะโคตรเก่ง โคตรโหดกระโดดฟัน กูจะโม้ไปไหนวะ กูอยากโม้เพราะกูเก่ง จำไว้กูคือพระเจ้า กูคือพระเจ้าจำไว้กูคือพระเจ้า กูคือพระเจ้า แล้วกูก็เจ็บคอ ไม่ไอ้ โอเคแล้วก็สมควรเก็บแล้วชมนะโดยที่สกอร์ที่ผมทำได้ก็คือ kill 8ตาย4แล้วก็ช่วย7นะผู้ชมนะซึ่งเป็นสกอร์ที่ค่อนข้างสูงมากเลยผู้ชมนะเป็นสกอร์ที่ค่อนข้างสูงที่ผมไม่เคยเล่น off มาก่อนนะผู้ชมนะ ที่จริงก็เคยแหละแต่ไม่ได้เล่นบ่อยไม่ได้เล่นเชี่ยวชาญไม่ได้เล่นเชี่ยวชาญเลยเลยผู้ชมนะแล้วก็ไม่ได้เล่นมาหลายเดือนด้วยผู้ชมนะก็ค่อนข้างจะ โคตรโหดไหมโคตรโหดกระโดดฟันถ้าไม่มีกูทีมแพ้ไปแล้วใช่ไหม มันกูขิงเยอะจังวะคลิปนี้บ๊ายบายผู้ชมนะ